คนลายมือกากบาท จงฟังให้จบ คำทำนายนี้หลวงปู่ศิลาเคยกล่าวไว้เมื่อหลายสิบปีก่อน ว่า จะมีเพียงหนึ่งครั้งในรอบหนึ่งร้อยปีเท่านั้น ที่พลังแห่งบุญเก่าของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะตื่นขึ้นพร้อมกันทั่วแผ่นดิน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ขอให้รู้ไว้เถิดว่า นั่นไม่ใช่เพียงรอยเส้นธรรมดา แต่มันคือตราประทับแห่งบุญที่ฟ้าใช้ทำเครื่องหมายไว้กับผู้ถูกเลือก หลวงปู่ศิลาท่านเคยบอกว่า ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ คือคนที่มีบุญเก่าหนักมาก เป็นผู้ที่เคยอธิษฐานแรงในอดีตชาติ เคยช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผล และเคยถวายทานใหญ่กับพระอรหันต์ในอดีตกาล ฟ้าเลยไม่ยอมให้วิญญาณเช่นนี้สูญหาย จึงส่งมาเกิดใหม่ พร้อมเครื่องหมายบนฝ่ามือ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รู้ว่า นี่คือผู้ถูกเลือก หลวงปู่ศิลาเคยเห็นนิมิตว่า ทุกๆหนึ่งร้อยปี พลังบุญของผู้มีกากบาทจะตื่นขึ้นพร้อมกันทั่วแผ่นดิน และเมื่อพลังนั้นตื่น ชีวิตของเจ้าของลายมือนั้น จะพลิกจากร้ายเป็นดี จากจนเป็นรวย จากคนธรรมดากลายเป็นผู้มีบุญเหนือคนทั้งหลาย ช่วงเวลานั้นจะกินระยะเพียงสามเดือน และผู้ที่รู้จักอธิษฐานจิตและใช้บุญเก่าให้ถูกทาง จะได้รับพรใหญ่จากฟ้า เรียกว่า พรแห่งการเปิดประตูบุญ สัญญาณก่อนบุญตื่น ก่อนพลังบุญจะตื่น หลวงปู่บอกว่า เจ้าของลายมือกากบาทจะเริ่มรู้สึกถึงสัญญาณแปลกๆ เช่น ได้กลิ่นหอมของดอกไม้หรือกลิ่นธูปโดยไม่มีสาเหตุ ฝันเห็นพระ หรือเห็นคนแต่งชุดขาวมาให้ของ ได้ยินเสียงเรียกชื่อในยามสงัด หรือจู่ๆมีโชคลาภเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ทั้งหมดนั้นคือสัญญาณจากฟ้า เตือนว่าบุญเก่าของคุณกำลังจะเปิดออก แต่หลวงปู่ก็ได้เตือนเอาไว้ว่า ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือเป็นดังดาบสองคม ถ้าใช้บุญในทางถูก ฟ้าจะเปิดทางให้ทุกสิ่งสำเร็จ แต่ถ้าใช้บุญในทางผิด ฟ้าจะปิดทุกประตูทันที อย่าอวดบุญ อย่าทำร้ายผู้อื่น อย่าเอาเปรียบคนที่อ่อนแอกว่า เพราะเส้นกากบาทจะกลายเป็นตราแห่งกรรม แทนที่จะเป็นตราแห่งบุญ พิธีเปิดบุญ เรียกพลังจากฟ้า ในช่วงที่พลังบุญกำลังตื่น หลวงปู่แนะนำให้สวดมนต์บทนี้ทุกเช้าเย็น ก่อนนอนให้ตั้งจิตอธิษฐานดังนี้ นะโมสามจบ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพลังบุญเก่าที่ได้สร้างมาแต่ปางก่อน จงส่งผลให้ชีวิตข้าพเจ้าพ้นจากทุกภัยทั้งปวง พบความรุ่งเรือง ความมั่งมี และขอให้บุญนี้ส่งต่อไปยังผู้มีเมตตาทั้งหลาย สาธุ หากสวดครบ ยี่สิบเอ็ด วัน ฟ้าจะเปิดช่องบุญให้เห็นผลชัด และผู้มีกากบาทในมือนั้น จะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายใน สาม เดือน หลายคนที่ฟังคำหลวงปู่ และเริ่มทำตามพิธีเปิดบุญนี้ ต่างเจอปาฏิหาริย์ที่ยากจะอธิบาย บางคนถูกหวยชุดใหญ่ บางคนได้งานใหญ่โดยไม่คาดคิด บางคนชีวิตที่พังมานานกลับดีขึ้นภายในไม่กี่สัปดาห์ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มันคือแรงบุญที่ตื่นของผู้มีตราแห่งบุญในมือ หลวงปู่ศิลาเคยพูดไว้ว่า กากบาทในมือนั้นจะพาเจ้าสู่ความร่ำรวยหรือความพินาศ ขึ้นอยู่กับใจของเจ้าเอง จงอย่าประมาทในบุญ อย่าดูแคลนกรรม เพราะผู้มีตราแห่งบุญ คือผู้ที่ฟ้ากำลังทดสอบ หากคุณได้ฟังคลิปนี้จนจบ ถือว่าฟ้าได้ส่งสัญญาณถึงคุณแล้ว จงเริ่มใช้บุญในวันนี้ ก่อนที่เวลาบุญหนึ่งร้อยปีครั้งนี้จะผ่านไป ถ้าคุณคือหนึ่งในผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไป ให้ถึงมือคนที่มีบุญเช่นเดียวกับคุณ เพราะคำทำนายนี้จะเกิดขึ้นอีกครั้งในอีกหนึ่งร้อยปีข้างหน้า เพราะคำทำนายนี้อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล หลวงปู่ศิลา พระเกจิผู้มีญาณหยั่งรู้แห่งอีสานใต้ ได้ทำนายไว้เมื่อเกือบร้อยปีก่อนว่า จะมีเพียงหนึ่งช่วงเวลาในรอบร้อยปี ที่ฟ้าจะเปิดประตูบุญ ให้ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้รับพลังบุญคืนกลับ หลวงปู่ศิลาเคยบอกว่า ผู้ใดมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ผู้นั้นไม่ใช่คนธรรมดา เพราะมันคือตราประทับจากเทวโลก เป็นรอยสัญลักษณ์ของผู้ที่เคยสร้างบุญใหญ่มาแล้วนับชาติไม่ถ้วน ในอดีต ท่านอาจเคยช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ ถวายของให้พระอรหันต์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน หรืออธิษฐานขอเกิดมาเพื่อทำความดีแก่โลก ฟ้าจึงไม่ยอมให้บุญนั้นสูญหาย และได้ประทับรอยกากบาทเอาไว้ เพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรู้ว่า นี่คือผู้ถูกเลือกที่ฟ้าจะคืนบุญในกาลอันควร ร้อยปีมีครั้งเดียว เมื่อฟ้าเปิดประตูบุญ หลวงปู่ศิลาเล่าว่า ทุกๆหนึ่งศตวรรษหรือหนึ่งร้อยปี จักรวาลจะขยับตัวเปิดเส้นทางบุญให้ผู้มีกากบาทได้ตื่นอีกครั้ง และปีนี้คือปีแห่งการเปิดบุญนั่นเอง ผู้ใดมีกากบาทกลางฝ่ามือ จงเตรียมตัวไว้ให้พร้อม เพราะชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยน จากมืดเป็นสว่าง จากจนเป็นรวย จากธรรมดากลายเป็นผู้มีบุญนำทางคนทั้งบ้านทั้งเมือง หลวงปู่เคยกล่าวไว้ว่า ก่อนพลังบุญจะตื่น มักจะเกิดสัญญาณจากฟ้า เพื่อให้เจ้าของกากบาทรู้ตัว บางคนได้กลิ่นธูปหรือกลิ่นดอกไม้หอมกลางดึก บางคนฝันเห็นพระ หรือเห็นคนแต่งชุดขาวมาให้พร บางคนได้ยินเสียงเรียกชื่อแผ่วๆในยามเงียบ หรือจู่ๆได้ลาภก้อนใหญ่โดยไม่คาดคิด หากสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ จงรู้ไว้เลยว่า ฟ้าได้เริ่มติดต่อกับคุณแล้ว เมื่อบุญตื่นขึ้น ชีวิตจะเริ่มมีสิ่งดีเข้ามาแบบไม่ทันตั้งตัว ศัตรูกลับกลายเป็นมิตร หนี้สินถูกคลี่คลาย โอกาสใหม่ๆเปิดเข้ามาอย่างน่าอัศจรรย์ แต่พึงระวังไว้นะ เพราะเส้นกากบาทนั้นมีสองด้าน หากใจคุณหลงในอำนาจ หลงในเงิน หรือลืมคุณธรรม พลังบุญจะดับลงในพริบตา และเส้นกากบาทจะกลายเป็นตราแห่งกรรมทันที หลวงปู่ศิลาได้ให้บทอธิษฐานสั้นๆไว้สำหรับผู้มีตราแห่งบุญเพื่อเปิดทางบุญในช่วงเวลาหนึ่งร้อยปีนี้ ให้ตั้งจิตสงบ สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ และกล่าวตามนี้ นะโมสามจบ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพลังบุญเก่าที่ได้สร้างไว้แต่ปางก่อน จงส่งผลให้ชีวิตนี้รุ่งเรือง มั่งมี และพบแสงสว่างแห่งปัญญา ขอให้บุญนี้ปกป้องคุ้มครองข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง และขอให้บุญนี้ส่งต่อไปยังผู้มีเมตตาสรรพสัตว์ทั้งหลาย สาธุ คนที่ทำตามนี้มาแล้วหลายคน ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่า ชีวิตเปลี่ยนจริง บางคนถูกหวยติดติดกันหลายงวด บางคนได้งานใหญ่ที่รอมานาน บางคนรอดพ้นจากอุบัติเหตุร้ายแรงมาได้ และบางคนพบคู่บุญในเวลาไม่นานหลังจากอธิษฐาน นี่คือพลังของเส้นกากบาทเมื่อถูกปลุกด้วยศรัทธา
หลวงปู่ได้ท่านฝากไว้ว่า อย่าใช้บุญเพื่อหวังเพียงทรัพย์สิน แต่จงใช้บุญเพื่อสร้างทางบุญต่อให้ผู้อื่น เพราะฟ้าให้โอกาสเพียงครั้งเดียวในรอบศตวรรษ หากใช้ผิด ฟ้าจะปิดทาง แต่หากใช้ถูก ฟ้าจะเปิดเส้นทางมหาเศรษฐีให้เอง หากคุณได้ฟังคลิปนี้จนจบ ถือว่าฟ้าได้ส่งสัญญาณถึงคุณแล้ว จงเริ่มใช้บุญในวันนี้ ทำความดีในตอนนี้ สวดมนต์ในคืนนี้ ก่อนที่เวลาบุญหนึ่งร้อยปีครั้งนี้จะผ่านไป อย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ถึงมือคนที่มีเส้นกากบาทในฝ่ามือเช่นเดียวกับคุณ เพราะเมื่อคุณส่งต่อบุญ ฟ้าจะส่งบุญกลับมาหาคุณเช่นกัน ขอให้บุญนำทางคุณไปสู่ความมั่งมี รุ่งเรือง และพ้นทุกข์ สาธุ